สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า วันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับมาชมความคืบหน้าโครงการก่อสร้างของรถไฟฟ้าสายสีชมพู บนถนนรามอินทรากันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูสถานีมัยลาภ PK 20 ด้านขวาของผมเป็นทางวิ่งนะครับของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนี่ก็ อยู่บริเวณเกาะกลางนี่ก็เป็นทางวิ่งที่ เริ่มจะประกอบทางเดินฉุกเฉินนะครับแต่ว่ายังไม่ทั้งหมดนะครับยังไม่ทั้งหมดนะแต่ว่าไปได้เยอะแล้วนะครับ บางส่วนที่ยังไม่ประกอบก็อาจจะว่างไว้ ก็มาที่สถานีแรกของคลิปนี้นะครับเป็นสถานีมัยลาภ เขาตั้งอยู่นะครับบริเวณซอยรามอินทรา 14 นะครับหรือว่าซอยมัยลาภนะ ในด้านฝั่งทิศใต้นะครับ ส่วนด้านฝั่งทิศเหนือก็จะไปตรงกับซอยรามอินทรา 41 ความคืบหน้าตอนนี้นะครับมีการก่อสร้างชานชาลาด้านบนนะครับชานชาลาเขาจะเป็นแบบด้านข้างนะครับ แล้วก็ทางวิ่ง ของรถไฟฟ้า สีชมพูก็อยู่กลางนะครับ ตอนนี้ก็มีการขึ้นโครงหลังคานะครับ แล้วก็มีการทำบันไดทางขึ้นลงระหว่างชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารแล้วก็ชั้นชานชาลา โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู จุดเริ่มต้นก็อยู่บริเวณแยกแครายนะครับเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงแล้วก็สายสีน้ำตาล ที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี แล้วเส้นทางวิ่งก็จะวิ่งไปตามถนนติวานนท์นะครับ จนไปถึง 5แยกปากเกร็ดนะครับเส้นทางก็จะเบี่ยงไปทางขวาเข้าถนนแจ้งวัฒนะแล้วก็วิ่งไปทางแยกหลักสี่นะครับ มุดใต้โทเวบริเวณถนนวิภาวดีเข้าไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดงที่สถานีหลักสี่ แล้วก็วิ่งต่อไปจนไปถึงวงเวียนอนุสาวรีย์พิทักษ์ราชธรรมนูญนะครับตรงนั้นก็ไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุแล้วก็วิ่งไปตรงถนนรามอินทรา ไปจนถึงตลาดมีนบุรี แล้วก็ข้ามคลองสามวาเลี้ยวขวา ไปที่สถานี มีนบุรี ตรงนั้นก็เป็นศูนย์ซ่อมบำรุงถนนรามคำแหง เป็นทางยกระดับตลอดเส้นทาง สำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับก็ จะเปิดหลังรถไฟฟ้าสายสีเหลือง วิ่งนะครับ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยจะอาจจะวิ่งไปก่อนนะครับวิ่งไปก่อนแล้วก็รถสายสีชมพูเนี่ยก็จะ ค่อยๆทยอยเปิดตามมานะครับ ความคืบหน้าก็จะช้ากว่ากันบ้างนะครับ เพราะว่าสายสีชมพูเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องการย้ายสถานีด้วย แล้วก็เรื่องสาธารณูปโภคต่างๆนะครับก็มีการต้องทำ ท่อ ประปานะครับมีการขยายท่อบนถนนแจ้งวัฒนะนะครับ สำหรับบนถนนรามอินทรานะครับกับถนนแจ้งวัฒนะเนี่ย ถ้าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนนะครับแบบเช้าเย็นเนี่ยส่วนใหญ่รถติดมากๆเลยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะเบาลงหน่อยหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ วันนี้ผมไปก็เป็นวันธรรมดานะครับแต่ว่าการจราจร ไม่หนักนะครับไม่หนักมากนะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงกว่านะครับใกล้จะ 5 โมงแล้ว หมายถึง 5 โมงเย็นนะครับ ก็ไปดูอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีรามอินทรากม4ตอนนี้ก็เริ่มมีการทำโครงหลังคานะครับ ก็ขึ้นโครงหลังคานะครับดูตรงกลางนะจะขึ้นมาจากตรงกลาง ก็มีการ ทำชานชาลาแล้วนะครับเป็นชานชาลาแบบข้าง แล้วก็มีบันไดแล้วก็มีการกั้นห้องในส่วนของชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสาร นะครับตรงนี้ก็มีตลาดเลยนะ ครับก็4 โมงกว่านะแต่ว่ารถก็ดูว่างมากๆเลยนะครับ สถานีรามอินทรากม4นะครับ PK19 เขาก็ตั้งอยู่นะครับซอยรามอินทรา33แล้วก็37นะครับในด้านฝั่งทิศเหนือนะ ก็เข้าไปที่ซอยลาดปลาเค้า66กับ72ได้ จุดก่อสร้างของเขานะครับก็อยู่บริเวณซอย33กับ37นะในด้านทิศเหนือ แล้วก็ซอยรามอินทราซอย8กับซอย10ในด้านทิศใต้ เดี๋ยวเดินดูสักหน่อยนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูพวกเกี่ยวกับสายไฟต่างๆเขาก็พยายามที่จะ ไม่ให้มันรกจนเกินไปนะครับก็คือการ จับมามัดรวมกัน แล้วสายสื่อสารบางเส้นที่ไม่ได้ใช้ก็นำออกนะจะเห็นนะว่ามันไม่ค่อยยุ่งเหยิงเท่าไหร่ นะครับอันนี้เขา จัดมันนะครับจัดมันจะเห็นว่ามัดนะเขามัดอยู่นะครับ ก็มองดูก็ไม่รำคาญนะครับจริงๆจับมันมัดเนี่ยมันก็ไม่รำคาญแล้วที่มันมีปัญหาก็คือการสุมนะครับ จับม้วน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 แล้วก็สุมสุมสุมกันไว้นะ สุมกันไว้เส้นที่ไม่ใช้ก็ มาเก็บนะครับวางสุมเข้าไป มันก็เลยทำให้ มองแล้วมัน ขัดใจขัดตาไปหมด ถ้าเกิดจัดให้เป็นระเบียบนะครับมันก็ ไม่รกนะครับไม่รกหรอกนะ มันอยู่ที่การจัด นะครับการจัดการมัด ให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ บางทีเนี่ยโอ้โหห้อยลงมานะ เดี๋ยวว่าแต่ไม่มัดแล้วนะครับไม่มัดแล้วยังสายไฟห้อยลงมาบางทีเดินเดินนะ จะไปพันคอคนเดินตายครับ ทำให้เขาแบบเครียดกันนะครับสายไฟ มันเยอะจนเกินไปนะจนเป็นอันตรายนะครับ มีไฟไหม้บ้างอะไรบ้าง ก็นำมาฝากกันนะครับ ก็พามาชมสถานี มัยลาภแล้วก็สถานีรามอินทรากม4ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ